รายการเลาะๆแระแระ
นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ช็อตเด็ดครับ โอ้ ช็อตเด็ด กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับรายการเลาะๆแระๆ อีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้นะครับผมกับสิมีหมายนะครับ ออกล่าปลาดุกใหญ่ มื้อนี้ให้เฮาส่งทีมงานไปเบิ่งหมายเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่คลองนะครับ นี่มื้อนี้ก็มีนำทีมงานโดยเชฟเก่งนะครับ แล้วก็มีทีมงานอีกผู้หนึ่งนะครับ คิดง่ายนะครับ ว่ามื้อนี้เฮาจะพาพี่น้องไปพบพ้อกันอยู่หมายเลยครับมื้อนี้
ไปซื้อน้ำเนาะ ตัวใหญ่
ไปไส ไปซื้อน้ำอยู่
ซื้อใช่ ซื้ออยู่นี่ก็ได้เนาะ
ไปครับพี่น้อง ไปพ้อๆ กันอยู่พุ้นเลยครับ
ก่อนเนาะ
นี่
นี่ซอย
หมาน ผู้นี้ได้ผู้ใด
ซอยเก่า
ผู้ใดได้มื้อหนึ่งเจ้าบ่ได้
นี่ครับ มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ เจ้าบ่ได้มื้อหนึ่ง <laughs> ปิ้งบ่ได้กู ยังถึกมันเหลือสลากกูหมูแล้วเธอเอามานั่งผู้เดียวเธอได้ นี่ครับ อยู่ที่หมายแล้วครับ อยู่ที่หมายแล้ว ก็ยังว่าจะเธอไปเบิ่งอยู่จักหน่อยเนี่ย ไปเบิ่งกัน เอ้ย นี่มาแล้ว มาแล้ว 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 นี่ เรียบร้อย อีกหนึ่งครับ อีกหนึ่ง
มาอีกแต้มแล้วครับ
เออ เนี่ยโยนเข้าได้ เข้าได้
สดเลย
ถ่ายรูปมาดู ถ่ายรูปมาดู โย่ โย่
เล่าอีกแล้ว
โย่ โย่
ยังเป็นๆ อยู่
โย่ โย่ เบิ่งหน้าผู้เฮ็ดได้ติ
บ่ทันตายอยู่
เขาใส่มันบ่ให้มันกินนะฮะ เขาใส่แบบบ่ให้กินได้ เขาใส่ให้กินเบ็ดอย่างเดียว
เอ้ย โอ้ แท้ แม่นเด้อ ไปนำคนแล้วกูบ่ส่ง <laughs> มานางมันน่ะสี่คนโจโลอยู่บ่ได้
สิให้ว่าจังได๋ซะเนาะ
นี่บ่ลงกัน
มาจักชั่วโมงก็บ่ได้
ไหว ตั้งแต่ 10 โมง จนบ่าย 2 บ่าย 3 จึงได้เมือ
นี่จักโมงเลย
ฮะ บ่าย 2 กำลังบ่าย 2
บ่ายเหลือชั่วโมงเดียวเลยแก้ว
อันนี้แล้วเขาเจ้าเอิ้น ยังเอิ้นว่าไม้ของแท้ เฮาไปจังได๋ก็
ไม้ลับ
ลับ ลับแล
<laughs>
เธอแดด เธอแดด เธอแดด
บ่แดดก็ซะเนาะ นั่งตากแดดเนาะ จ่องอันเดียวเนาะ นั่งกับรถมอไซค์เนาะ โอ้ย
ยังได้อยู่ได้
เธอได้วะ
เปิดเบิ่งป่าเธอได้สองตัว
บ่
บ่ได้จักโตเลย
หมู่เฮามื้อนั้นแบบจะโลโหลดสี่คน
บ่ตอดนะโล
บ่ตอบ บ่เต็บ บ่หยัง แม่นเนาะ
ฝนใหม่
ฝนตก ฝนใหม่ ฝนใหม่ ฝนใหม่
เหยื่อห้ำหม้อนั้นยังเมื่อเนาะ
ไปฝนตกหนาวนี่ที่มาฝนใหม่ เว้าไปเรื่อยๆ
ไฟเว้า
บ่เกาะบ่ฝนใหม่ บอกไปเรื่อย
แบบได้นี่ถือโต้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนเบ็ดใหม่บ่
เปลี่ยนเบ็ดใหม่
โย่มันเป็นศูนย์เลย โอ้ถ้าเบ็ดเก่ามันมีกินเด้
มีกินได้บ่ได้มีกินมือเลยเด้กินมือจับลงเลย
เป็นศูนย์บ่พอดอกเบ็ด จนมันสิขึ้นมานั่งเหรียญนำเลย
บอดจ้องแจ้งจ้องแจ้งกันนะเข็นยังบ่ได้
เสียงหัวมันก็บ่ได้
เออ
ดี
บ่วะ
ดี
คือมันพวกนี้มาวะ พวกนี้มามันเลยวะ
บ่มี
บ่เลยไปวางโทรศัพท์เบิ่งถึง
บ่มีแม่ยิ่งเลยที่มีกินบ่พอ
ช่าง
นี่
บ่ยังอี
ป่าใหญ่หลายเฮ้ย
โย่
ต้องได้ซื้อหลอกไม้เบิกหลอกไม้นะซีโอ ซีโอเบิกหลอกไม้เด้อของงบเด้อ
มากินแน่มากินนี่จะผ่านแต่อยู่เพื่อนผู้เธอผ่านนะ
โอ้ยโอ้ย แม่นบ่แขว
ติดบ่
บ่รู้เด้อ
เป็นไดเป็นไดเป็นได
บ่รู้
เรียบร้อยเอ้าช็อตเด็ดอีกแล้วเลยช็อตเด็ดอีกแล้วลอยแล้วเรียบร้อยแล้วใส่ใส่ใส่ ช็อตเด็ดครับโอ้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดตัวมันรู้แล้วเนาะนี่ครับโอ้ของแท้ดีป่ะ เนี่ยมันโต๊ะเซ็
ตัวน้อยก็เอานะ
เอาเบิร์ดแล้วว่าแต่เป็นปลา
ปล่อยมันซะ
ปล่อยนะครับมันจะปล่อยนะ
ปล่อยเด้อ
แท้ของแท้ครับของแท้ มากับทีมนี่บ่ มากับทีมงานนี่บ่ผิดหวังครับมากับทีมงานนี่บ่ผิดหวังครับอันนี้ใส่เนื้อขี่กระเดือนกรุงเทพนะครับ
ขี่กระเดือนแตง
ขี่กระเดือนแตงไว้
ไงผู้ให้แขว
ไม่สามครับไม่สามเราสิเอาอยู่ได้หรอนี่แค่มันในโยนเลยมันในโยนอยู่ ขึ้นมาแต่งเรื่องมันในโยนอยู่มีไก่หมู่เฮานี่แล้วแต่ที่ดึกไปโลดนะ
โมนินแห่งกู
โมเน่นดึกออกตามฟังหมู่โมเน่นนะ ในเงี้ยขี้เดือน
ปลาดุกบ่ปลาดุกเหงื่อยังปลาดุกเหงื่อไก่
บ่
ปลาดุกมันไก่
เหงื่อไก่วะ
แขวว่าปลาดุกไก่ไก่
หมอยังขี้กระเดือนด้วย
น้องมูนินแขวสิดึก
เนื้อไก่เป็นโตแม่นบ่
โย่ โย่เฮ้ยเสียบใส่เว้ยเสียบปีกบ่ เสียบปีกก็เสียบคอ
ชิมมันก่อนหวานเพื่อนทีนี้ มันหวานสิปล่อยอีกแล้วหมอนี่ยังเอาเธอเหมือนนะมันจะไปปล่อยตาเขาเลยเรียบร้อยหัวซักลงเลย ปล่อยมันเลยปล่อยมันเอาไปกินโลดเขามาแบบใดว่าเขาคือหมาหนูเฮาคือแบบ งั้นอันนี้ดูนะ มีหยังสิว่าบ่สิเป็นที่เขาเจ้าได้หลายนี่มีหยังสิว่าไปแต่ใดหมู่เฮามามื้อนั้นคือบ่ได้
อ่อน
อ่อนหมู่เฮา
เฮา ออนไลน์
อย่าให้ได้เจ็บเก่งลงที่มือ มื้อนี้
เบ็ดเฮามันใหญ่ซื่อ
การเขียว
ดึกไปใส่ผู้ดี
มันบวชภาษากลางไปว่าจะได้
บ่วน
บอน
บ่ ปลาบอนปลาบอนภาษากลางเขาว่าจังได๋ เขาว่าจังได๋แขว
ว่าไง
ปลาจิบหนามบ่ ปลาบวนบ่
บ่อนครับปลาขึ้นมาหายใจ
ถือบ่จัก ดึงแห้งนะเมื่อกี้
เบิ่งเลย เป็นน้ำข้นแก้ว <laughs> อีหลี อีหลี เบิ่งแหละบ่คือแหละ
เจ้าตาสิ
เกี่ยวตากันแล้วเลย ได้ อันนี้ไม้เซฟเก่งนะครับ เบิ่งนะครับว่าเราสิได้บ่ได้นะครับ มื้อนี้เขาก็ให้ลองวัดลงแล้วก็บ่ได้นะครับ ก็อันนี้วันนี้เราสิว่าสิโยนเองนะครับ ก็ว่าจักสิได้บ่ได้อีกว่ะเฮ้ยหมายยังวะเฮ้ยสีแดงๆเฮ้ย แดงๆเขียวๆมักต้องแรงวะน่ะ
ไปเลย โอ้ก็ไม่เสือ
ใช่กันนะกูก็บ่เคยเห็นกูก็ว่าไปตามมันตัว
เอาได้เสียเหงื่อให้
แม่นบ่โอ้ยอู้
เร็ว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 
แห้ง เร็วตีเร็ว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 
ฟังพี่มาฟังพี่มันสิเขาหันนะ
มันจิของ มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
โอ้ยฮะกอง
ปะตองปะตอง
เรียบร้อยครับ
โอ้
ของพี่สิ
เอาพี่เอาพี่ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
จับกูไว้เด้อ จับเสือกูพี่
ใช่เบิ่ง
จะถือก็ยากโดนเพิ่นนี่
กูบอกแล้วเป็นน้ำก้นเรียบร้อยแกมันรู้นะ
เบ็ดว่ารุดแล้วนะ
รู้ได้ป่านะ
เอาแม่
แล้วกูแค่ ป่ามันรู้นะ
ยัง
ยัง
ยังเหรอ
กินลึกคือยังบ่ตอง
หลังจากที่เงียบเหงามาโดนครับ ตอนนี้ก็ เงียบเหงาอีกคือเก่าอันนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3นะครับเมื่อกี้ก็เป็นช่วงวุ่นวายอยู่ดอกได้หลายตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้ว เงียบแบบแห้งครับตอนนี้บ่าย 3แล้ว ผลงานที่ได้ ประมาณ19ตัวนะครับ บัวก็อยู่ในน้ำพร้อม
เออบ่ทันได้ขึ้นมา
จะได้เอาขึ้นมา
ว่าเดี๋ยวขึ้นมานะครับ นี่ เราก็ ยังถ่ายอยู่นะที่หนึ่งกิน
ยังถ่ายอีกตัว ยังถ่ายอีกตัว
ขาดอีกบ่หลายแล้วครับประมาณ
10
15ตัวครับ
ถ่ายอีกมาตัว ถ่ายอีกประมาณ10ตัวหน่อย
ขาดบ่หลาย ประมาณ10มาประมาณ10
เออถ่ายอีก10ตัว
10ตัวเสียแล้วก็หาวเลยถ่ายเราถ่ายงานแต่เช้าแล้วมันนี่
โอ้ย ตื่นแต่เช้าไล่มัน
ตื่นแต่เช้ามาเราหาไก่บ่ได้ไก่ อันนี้ก็ฝากช่องไอ้เชฟเก่งกันด้วยครับเด้อฝากติดตาม นะครับตอนนี้คนติดตามก็สิถึง 1,000 คนแล้วนะครับ
เดี๋ยวแจกเสือแล้วเด้
ที่ได้แจกเสื้อแล้วนะครับ 1,000 คนเฮาสิแจกเสื้อนะครับในเพจเชฟเก่งนะครับเฮาสิสั่งเสื้อมา100ตัวนะเฮาสิแจก2ตัวนะครับ
ป่ายักษ์ บ่า อุยตาย
นอกนั้นให้ทีมงานใส่เบิด
<laughs> ตอนนี้
99
699ครับ
ผู้ใดจะเป็นผู้700เนาะ
ผู้ใดจะเป็นผู้700นะครับ เฮาสินับผู้ที่100 200 300 400 500 600 700 800 900 1,000นะครับเฮาสิแจกตัวนึงนะครับแบ่งกันนะครับ
โอ้ยจ้า
อันนี้พวกสองคนนี่มาเฝ้าไม้ตั้งแต่เช้าได้อยู่น้ำสองคนนี่แหละมื้อเช้าน่ะแม่นบ่
บ่ได้
บ่ได้นะครับ เรียบร้อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นได้เป็นได้พอเป็นได้
บ่ถือบ่ถือ
รูดซ้ำโว้ ภาษาโพด เนาะมันบ่แห้งเนาะเมื่อกี้นะ มันเป็นหยังกันน้ำด้วย10 เมตร ไปได้แขว ไปได้ไปได้ไปได้ ไปไหนวัดได้ลูกนี่วัดดูดิ โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
บ่เป็นนี่แหละ
โอ้ย สองไม้เมื่อกี้ บ่ได้นะครับ พลาดไปเราก็จะเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสิค่ำจักหน่อยพุ่นแหล้วครับ
วังเวงขนาดเว้ย
ไปตลอดเท่านี้ได้
วังเวงขนาด
พอได้อยู่วะ
เป่าซื้อๆซะ ใหญ่ไหม
ใหญ่เมื่อ
เอ้ามันลอยเล่นเฉย
เอ้ยเฮ้ย
ไปเช้าแล้วมันเริ่มบ่ค่อยนี่แล้ว
ไปไม้คุณเบิ่ง
เห็นบ่ไปเลย
ลองไม้ผมเบิ่ง
ลองไม้ผมบ่
ไม้ปลานะ
ไปเฮา ง่ายไป ไปครับง่ายไม้ครับผม เอาละครับผมหลังจากที่เฮาย้ายไม้เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ไปอยู่หมองนั้นได้หลายย้ายมาหมองนี้ได้จักตัว
บ่ได้
บ่ได้นะครับ
บ่ได้พ่อโต
บ่ได้เพราะตัวก็เลยว่าสิไปเฮ็ดแนวกินกันแล้วเชฟมื้อนี้มีเมนูหยังมานำเสนอเขาเมนูหยังเมนูหยังมื้อนี้
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
ทอดกรอบก่อนค่อยผัด
อ่า
ผัดเผ็ดนั่นละเบิดนั่นน่ะปลาเดือนนั่นน่ะ
เขามีปลาดุกนำ
มีปลาดุกนำปน
ปน ปลาดุกกับผัดคือกัน กินเยอะเลย
อ่ะนะครับเฮาสิพาพี่น้องไปกับเขาวนะครับ แล้วก็กับเขาวแรกนี่เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไป พบพ้อกันเลยครับการให้กับเขาวของเชฟเก่งมื้อนี้ว่าเฮามาคอแลบกันนะครับ ไปขึ้นไป อันนี้เป็นตะคิวมันแล้วมันแล้วอยู่นี่
ใส่ทอดกรอบลงไป
นัว สูตรเชฟเก่งนะครับ
ซอยมือเองใจเดือดออกดูได้อ ซอยใส่กล่อง
พอแล้วอย่าใส่หลายๆมันจะ
พอบ่ มันสิเปลือง
เปลือง นั่นละ
เออ นี่เฮ็ดกับข้าวเป็นด้วย
ขวดวะ นั่นละ
เฮาซอยกันนะครับ สามัคคีกันครับ
บ่นะ ได้เดียว ประเด็นอะไรเนี่ย
โดนเลย แล้วมันเสียไป
ปง
ปง อะไรคือปง อะไรคือปง
มีตัวเขียว อะไรคือปง ควรได้ คือควรได้ ควรได้
อะไรอยู่บ่เนี่ย เบิดนี่บ่
บ่ต้องเอาหลาย บ่ต้องเอาเบิด แบตเบิดแล้วโกกล่องตัว
บ่เบิดนะ มันดับอยู่
สองหา
จะขาด
ห้าชุด
เนาะ
โอ้ย หล่น
อุ้ย ร่วง
เหี้ย
เหี้ย
ใส่พริกแกงเนาะ พริกแกงเนาะ
สามารถที่ตู้เย็นเร็ว
ได้เลย สูตรได้ครับ สูตรได้ครับ สูตรได้ครับ
เบาลงนิดนึง
นี่
บ่ใส่ละกิด บ่ใส่แล้ว สิเค็ม ใส่อันนี้ไปให้เค็ม
อุ้ย เค็มแล้วกูเบิ่งทรงนะ บ่ยัง ลงลายป่ะนี่ ลงไปอีก แล้ว อ๋อ
บ่ใส่
ใส่ ใส่ ใส่ลงไป ลงไป เออ ลงครับ ลงเลยครับ ลงเลยครับ ผัดข่าปลาทอดครับ ลุยครับ
โอ้ เห็นเป็นตาแสบกว่านี้ตัว
โอ้ย มันได้แน่เลย
สิไปอันนี้บ่ เดี๋ยวได้ตัก
เบิดกันแล้วนะ หิวข้าว
มันก็หิวข้าวแฮง
มาเด้อกินข้าวครับผม นี่เรียบร้อยครับ ผัดยังวะ ผัดฉ่าปลาดุกกรอบครับ
ผัดเห็ด
ผัดเห็ดครับ
ต้มป่น
ต้มป่นครับ
เป็นยังไง
กินข้าวนำกันครับ แซ่บ
เด้อ
นี่นะผู้หาได้หลายกว่าหมู่อะ เบ็ดมันเนาะ
ฟุก
ไอ้หอนมือมันกินหรือเปล่า
เนาะ
มันหยุดเด้ มันรอหากินวันอาทิตย์มันหยุด
มื้อไหนก็วันอาทิตย์คือกัน มื้อไหนก็วันหยุดคือกัน นี่แหละ
ใส่พริกอะไร
แม่นอยู่
งอนนะกัด
จัดมา
โอ้โห ยังบ่
เอาพริกเลย ยอดวิวดีได้กันหรอพริก
แม่นอยู่ เอ้ย
ได้หลายดีได้ นี่พริกแนวแฮงได้หลายดี เห็นว่ากล่องห้อยหลาย
เออ ว้าว เรื่องเล่า
เงิน
เมื่อก่อน
ตะกี้บ่มีเงิน มีเงิน 10 บาทก็อยู่ได้แล้ว
ไปไหน
ไปร้านค้าก็ได้ปลากระป๋อง ได้ไอ้มาม่าปลากระป๋อง
มีเงินจักบาทก็
10 บาท มาม่าปลากระป๋อง ปลาชูรสนี่ 10 บาทได้อยู่
โย
แต่ทุกมื้อนี้มันบ่ได้แล้ว
ปลายังตะกี้
แต่ทุกมื้อมันบ่ได้
เขามีกล้องวงจรปิด
แม่น
โอ้
โอ้ย ไอ้เว้ยละกู
หมดหนาเลย
หมดหนามาเลยมึงอะ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง สุขสุขคนครับ มื้อนี้กะเป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจเลาะๆแระๆของเฮา ไปตกเบ็ดตกปลาอยู่ที่คลองน้ำนะครับ กะถือว่ามื้อนี้ไปนำขั้นเทพเลยว่าก็ได้นะ เพราะว่าผมไปก็บ่ค่อยได้นะ เขาเจ้าไปประมาณบ่เคิงครึ่งชั่วโมงครับ ได้ประมาณห้าหกตัวแล้ว ผมไป 4-5 ชั่วโมงบ่เคยได้นะครับ แล้วมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น โชคหมานนะครับ ได้ปลามาเฮ็ดกินในมื้อนี้นะครับกะสำหรับคลิปนี้นะครับกะบ่มีหยังหลายนะครับกะฝากไปยังให้ยังพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเขาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจไปยังผู้ที่หากินอยู่ในเมืองกรุงแดนไกลนะครับกะชีวิตเฮากะบ่ได้มีแค่นี้นะครับเฮาสามารถไปหากินอยู่หม่องอื่น อยู่หม่องใดเฮาก็หากินได้นะครับบ่ว่าสิเป็นน้ำริมน้ำริมคลองนะครับหม่องใดที่มันสะอาดหม่องที่เราคิดว่ามันมีเราก็สามารถไปหากินได้นะครับอ่ะฝากเป็นกำลังใจทุกคนครับ แล้วเฮามาเจอกันคลิปหน้าบัดนี้สวัสดีครับผม
หากินแบบบ้านนอกคอกไก่ บ้านนอกคอกไก่